ครับ ครับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่สามสิบกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วมุนแม่สี Uc พระโคซิ่งเรส และสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองที่ทางทีมงานเฮาสีได้มาเปิดงัวแบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยงนะครับพี่น้องครับ เป็นงัวราคาถูกส่งฟรีบ่มีมัดจำเก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับผมสิเปิดร่วมชุดให้ด้วยครับชุดนี้ครับพี่น้องครับที่เปิดมองว่ามองแล้วเลยครับพี่น้องครับเปิดแบบบ่แพงเปิดแบบแบ่งปันให้กำไรคนเลี้ยงน้ำครับพี่น้องครับซื้อไปต้นมือแรกให้มีกำไรเลยครับพี่น้องครับเขาเลี้ยงกันได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับเอาชุดสามโคมนี่ครับพี่น้องครับแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองนะครับ นี่ครับแม่ลูกเมียลูกตัวที่สอง ลูกที่อายุสามเดือนครับพี่น้องครับแม่ร้อยยี่สิบบวกเนี้ย นี่แม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองกันครับสายเล่นะครับพี่น้องครับมีติดแม่ติดเล่ลูกติดเล่ทุกโคมครับพี่น้องครับ แม่ร้อยยี่สิบห้าบวกไปห้าร้อยสามสิบบวกลบสองนะครับพี่น้องครับนี่ลูกผู้ตัวแดงๆนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่กะ แม่ลูกผู้ลูกตัวที่สอง แม่ร้อยยี่สิบห้าบวกเนี่ยครับ ชาโลเล่บุควรพลาดครับติดเล่มาถึงสามโคมเลยครับพี่น้องครับ สำหรับหกตัวนี้เอาไปห้าหมื่นสองพันบาทครับพี่น้องครับ ห้าหมื่นสองพันบาทนี่ก็ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันครับ แล้วก็ส่งทั่วพี่น้องครับ ถ้าคุยค่ารถกันได้ก็ส่งครับพี่น้องครับ เพราะว่าสองร้อยกิโลแรกนี่เฮา เฮาบ่ชิดค่ารถน้ำครับพี่น้องครับถือว่าซอยพี่ซอยน้องไป หรือว่าพ่อแม่พี่น้อง อยู่บ่ไกลหรือไกลเกินสองร้อยกิโลบ่หลายก็ยุ่นยวนกันไปยุ่นยวนกันไปครับพี่น้องครับก็บ่ได้คิดค่ารถน้ำเลยครับพี่น้องครับนี่ครับเอาไปตั้งฝูงเลยครับพี่น้องครับ หกโตห้าหมื่นสองพันนะครับพี่น้องครับท่านใดสนใจก็โทรมาเด้อครับศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกงัวเฮาตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับนี่ครับ สายเล่สายเลี้ยงสายขุนครับพี่น้องครับ เอาไปตั้งฝูงเลยครับงัวหกตัวครับพี่น้องครับแค่ห้าหมื่นสองพันครับแม่ลูกผู้สองโคม แม่ลูกเมียโคมหนึ่งนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับพี่น้องครับ คุณครับตัวลูกวันตัวหนึ่ง อายุแก่บุญครับพี่น้องเดี๋ยวผมไปไทยมันตัวลูกเพิ่น โคมลูกผู้ลูกก็ดีว่างสองเดือนนี่ครับพี่น้องบ่เกินนี่ครับทุกโคมครับลูกเมียสามเดือนบวกครับตัวลูกครับ นี่ครับ ไปหากลุ่มเจ้าไป ครับพี่น้องชุดนี้นะครับพี่น้องครับ เอาที่สับสนเอาเป็นชุดกันครับ แม่ลูกผู้สองโคมแม่ลูกเมียโคมหนึ่งนะครับพี่น้องครับอันนี้แม่ลูกเมีย นี่แม่ลูกผู้นี่ครับนั่นกับแม่ลูกผู้ ห้าหมื่นสองพันส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตร หรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ครับได้หกตัวได้งัวหกตัวครับเงินห้าหมื่นสองพันครับ วันนี้มาเมืองชุดนี้ครับพี่น้องครับชุดสามตัวครับ เป็นแม่แยกลูกนะครับเพิ่งได้ลูกมาสามตัวครับพี่น้องครับ แม่ได้ ขุนได้โค้งสร้างดีครับสูงร้อยสามสิบบวกหมดแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่ได้ขุนได้นะครับพี่น้องครับ โครงสร้างดีๆนี่ครับ เอาไปเลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์ได้ครับผู้ใดทุนหน่อยครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองครับแม่ร้อย ยี่ห้าบวกลบแน่นี่ครับพี่น้องครับ ลูกผู้อายุสองเดือนครับพี่น้องครับ สำหรับสามตัวนี้เอาไปสามหมื่นบาทเพียงๆครับพี่น้องครับสามหมื่นบาทเพียงๆครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรด้วยครับพี่น้องครับ ถ้ามันไกลกันหลายก็ซอยคาน้ำมูกน้ำมันกันด้วยครับพี่น้องครับเพราะว่าเฮาขายถือไงแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับท่านใดสนใจก็โทรมาครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ลูกผู้กับแม่แยกลูกได้ลูกมาสามตัวครับเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ได้เอาไปขุนเนื้อได้ครับพี่น้องครับแล้วแต่พี่น้องมากครับเฉวเต็มปากครับพี่น้องครับ โค้งสร้างดีครับพี่น้อง สามหมื่นบาทนะครับพี่น้องครับซ้ำซื้อสองตัวนี้แถมลูกครับพี่น้องครับ ครับ เมืองชีเมครับเด้อครับพี่น้องครับก่อนที่ตัดสินใจซื้อ เมืองชีเมครับปรึกษากันในครอบครัวครับพี่น้องครับ ว่าเห็นดีน้ำกันกะจังซื้อไปมันสิบ่ได้มีปัญหากันครับพี่น้องครับ ผู้ผัวมักผู้เมียมักอย่าซื้อนะครับพี่น้องครับผู้เมียมักผู้พ่อมักกะอย่าซื้อครับ แต่สิซื้อกับปรึกษากันให้มักน้ำกันเห็นดีน้ำกันครับพี่น้องครับ งัวร้อยนี่อัตราเสี่ยงในการขาดทุนนี่แทบบ่มีเลยครับพี่น้องครับ สิไปเลี้ยงกะมีแต่กำไรไปหน้าครับพี่น้องครับแล้วก็บ่ต้องอายครับพี่น้องยามไปลงรถครับ เงินบาทเฮาบ่ทอเงินบาทพื้นดอกครับพี่น้องครับบ่ซ้ำเงินบาทพื้นดอกครับ เงินในถุงเฮาครับพี่น้องครับ เฮามีทุนซ้ำนี้เฮาอยากเลี้ยงซ้ำนี้กะเลี้ยงซ้ำนี้ไปก่อนครับพี่น้องครับเพราะว่าเลี้ยงงัวซุมื้อสุดท้ายแล้วกะอ่านเนื้อคือเอาครับพี่น้องครับ มันดีต้นไม้ๆแหละครับพี่น้องครับซื้อมา คุยกันสีนั่นสีนี่แดงโบดของเจ้าโบดบ่จังซี่แต่ว่าย่ามขายเขาบ่ได้ถามว่าโบดบ่โบดดอกครับพี่น้องครับเขามองว่ามันอ้วนหรือมันจอยครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากนะครับท่านใดสนใจ มักชุดใดจะโทรมาพูดคุยกับผมได้ครับพี่น้องครับเห็นสมควรเท่าใดก็โทรมาพูดคุยกันครับพี่น้องครับฝากเบอร์โทรศัพท์อีกทีนึงครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยได้ครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Uc พาโคสิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งฝากติดตามฝากของเมืองชิปนั่นนะครับพี่น้องครับเป็นช่องน้องใหม่ที่ท่านได้ดังคนเรียนไปไปพ่อกะที่บ่อยากเมืองครับพี่น้องครับ รบกวนเขามาเมืองครับพี่น้องครับถ้าท่านอยากได้งัวเลี้ยงราคาถือส่งฟรีเขามาเมืองช่องผมนี่ครับพี่น้องครับบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ